มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรุงไทยแจ้งแล้วนะคะ แอปเป๋าตังเปิดยืมเงินฉุกเฉิน ห้าพัน จากกรณีที่มีกระแสข่าวนะคะ มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์เรื่องแอปเป๋าตังเกี่ยวกับประเด็นแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดให้ยืมเงินฉุกเฉิน ห้าพัน บาท อนุมัติไวใน สาม นาที อัปเดตข่าวล่าสุดทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยธนาคารกรุงไทยพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะคะ โดยกรณีส่งต่อข่าวสาร เรื่องการเงินโดยระบุว่าเป็นการสอนวิธียืมเงินสดจากแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน ห้าพัน บาท โดยใช้ระยะเวลาอนุมัติภายใน สาม นาที ทางธนาคารกรุงไทยได้ชี้แจงว่าธนาคารไม่มีนโยบายให้สินเชื่อ หรือยืมเงินสดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อย่างใดนะคะ โดยแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นแพลตฟอร์มด้านการเงินระบบเปิด สามารถใช้บริการแม้ไม่มีบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงไทย ให้บริการครอบคลุมทั้งบริการกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ รองรับการทำธุรกรรมโอนเงินเติมเงินและชำระค่าสินค้าและบริการค่ะ บริการแอปเป๋าตังนะคะ รองรับการทำนโยบายของภาครัฐทั้งโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน เราชนะ มสามสาม เรารักกัน บริการกระเป๋าสุขภาพ ตรวจเช็คสิทธิ์ด้านสุขภาพผ่านเป๋าตัง บริการด้านการลงทุนพันธบัตรของรัฐผ่าน Wallet สบม รวมถึงบริการเกี่ยวกับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ที่ช่วยจัดการบัญชีกยศสะดวกและก็รวดเร็วค่ะ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ ทั้งนี้หากพบ เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือว่า ไลน์ ที่มีลิงก์แอบอ้างเป็นธนาคารนะคะ หรือพบเหตุผิดปกติสามารถแจ้งผ่าน Facebook แฟนเพจกรุงไทย และกรุงไทย Call Center โทรศัพท์ไปที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ธนาคารกรุงไทยไม่มีนโยบายให้สินเชื่อ หรือยืมเงินสดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อย่างใดนะคะ ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จค่ะ ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยและขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ